สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2025 นะจ๊ะ วันนี้ผมมีดิเย่ ดร็อกบานะครับผมอันนี้เอาไปเล่นมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าทำไมผมยิงได้แค่3ลูกเองเนี่ย ผมเล่นเยอะกว่านี้นะ แต่มันไม่นับให้ผมนะ อันนี้ผมเป็นดร็อกบาร่างจากไอ้กิจกรรมยิงจุดโทษนะ อันนี้จะมีแพ็คให้เปิดอยู่แพ็คดร็อกบานะครับผม Fox in the Box นะครับผมสไตล์การเล่น โอเรติ้งก่อนลงทีม 96 ลงทีมแล้ว 101 นะครับผม เกมรุก 99 Finishing 96 Heading 96 ตอนนี้ 84 กับ 80 ครับผม เอา ยิงแรง 91 Jumping 90 Position Contact 96 นะครับผม ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะผมว่าเป็นสายเปิดวงอย่างแท้ทรูนะครับ เคฟเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าดร็อกบาร่างนี้ผมจะตึงหรือเปล่านะ มานะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผม เจอ FC บาร์เซโลนานะครับ โอ้แต่เท่าที่ผมลองเล่นมานี่ดร็อกบาร่างนี้มันก็โหดอยู่นะ มาครับ เกมเปิด เอาแล้วนิโควิลเลียมได้เลยเนี่ย เอาแล้วกูทำอะไรของกู ใครจะมองจะแทงให้ดร็อกบาครับผม มาไปกัด ตัดขวาไปเชซ่า แทงเข้ามากลางครับ แล้วเปิดมองโชว์ เปิดมองโชว์ดร็อกบายิง โอ้โหเฮียแม่งเซฟ วิลเลียมอย่าเพิ่งซ้ำ อย่าเพิ่งซ้ำเดี๋ยวจำกันได้ เปิดโมงให้ เอ้าเคียซ่ามาโมงทำไม โอ้โห จะเปิดให้ดร็อกบาเอาแต่ว่าเคียซ่ามันยืนหน้าเป้านะ ไหนดร็อกบาอยู่ไหนวะ ให้ดร็อกบาก็ได้นะผมอยากยิงอย่างเงี้ย ชอบ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผมเลย เรามาเอา2คนครับ เป็นวิลเลียมกับเคียซ่า เอ้า ไอ้เหี้ยเปิดผิด ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้คอนครับ 9 นาทีผมได้คอน3ครั้งแล้วเนี่ย มาครั้งนี้เราเปิดให้ดร็อกบาเลยเนี่ย นี่แหละ ระยะนี้ระยะทำการ โอ้ โอ้ เคียซ่า มึงทำอะไร เคียซ่า โอ้โห งงจัดครับ ซอน ซอนเฮืองมิน นี่ไง เอา คิมมิดไม่เอาเฉย เมสซี่ มาแล้ว เอ็มบัปเป้ โอ้โห โดนเลยครับ โดนทะลุช่องยิงเลย ทำไมแต่นี้หลังผมมันเริ่มกากๆผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ช่วงนี้ครับผม มาครับไม่เป็นไรเราเอาใหม่ ลูกเดียวครับตีเสมอได้ชิวๆ แล้วผมเอาดีเคนไลท์ออกมามันเลยดูแบบไม่ค่อยแข็งอะไร น่าจะเพราะอย่างนั้นนะผม ฟันได้ เมสซี่ ไปเลยครับแต่โอ้ ผมแทงเหี้ยอะไรของผมเนี่ย ผมแทงแบบไม่มีสติเลยวะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอสัตว์แล้วกดเคลียร์แล้ว กดผิดแล้วผม มันยกเลิกการเคลียร์ไงวะเนี่ย ลืมเลยกดแมทอัพหรือเปล่าวะ จำไม่ได้เนาะมันมียกเลิกการเคลียร์นะที่ผมจำได้ เอ้าจูดมึงทำอะไรเฮ้ย โอ้โหงงจัดครับ โอ้โห แม่งแทงติดเขาอีก ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย แม่เจ้า ซอน ซอนไปไหน ขอแล้วกัน โอ้ทำไมผมแทงแบบไม่ดูเหี้ยอะไรเลย ผมคือโง่วะนี่ ไม่โง่ครับไม่โง่ไม่โง่เพราะเคียซ่ามาแล้วเปิดหม่วงแล้วโอ้โห จะให้ล็อกบาร์นี่ไง มาเลยครับ ลูกยังไงล็อกบาร์ผมเก็บได้หมดนะ ไปครับ อาคันจี้ ฮาแมตวัตซอน เอ็มบัปเป้บันเบเด้ ซีแมน ยาวไปครับ ที่นิโควิลเลียม ไปครับเตียว ทางกลางมานิโควิลเลียม จุดเบอร์ลิงแฮม เปิดมองไปครับล็อกมาโอ้โหเอ้ยเอาเข้ามาปะ เอาเข้าครับผมเข้าได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยน่าเป็นล็อกบาร์โหม่งนะ ใช่ไหมใช่ครับผมล็อกบาร์
There will be 3 minutes added time.
โอ้โหเอาแล้วออกเฉย โอ้โหโหม่งล็อกบาร์ครับมุมนี้ทำได้ไงครับนั่น ไปแล้วจ้า โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหจะแทงกลางนิดนึงครับ ครึ่งแรกยังแบบ ยังได้ ยิงอยู่ครับผม 2-1 นะ ไปเราเดี๋ยวเราผมว่าต้องเปลี่ยนตัวแล้ว โอ้โหหลังผมมันอะไรครับเนี่ย มันแบบมีคนฟิตนะผม ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เขาน่าจะไม่เปลี่ยนด้วยนะผมครึ่งหลัง ต้องให้คิมิเปิดนะคิมิเปิดสวย โอ้น็อกบาร์มันไม่ค่อยวิ่งนะผม ถ้าเป็นโรดิโก้เนี่ยโอ้โหจ้าจ้าแล้ว เสียบเลย มอเสสไคเซโด เสียบเสียบ <laughs> แค้นนะผมแค้น โอ้โหจักรยานอากาศ เอ้า จาน จานล้างจานจานจานอะไร จานอะไร ไปแล้วครับล็อกบาร์ซ้ายไปครับนิโควิลเลียม นิโควิลเลียมปัด เข้ามากลางครับมาแล้วโอ้โหล็อกบาร์ช้าเกินไหมครับ เข้าชาร์จช้าเกินไปครับล็อกบาร์ ใครแมท จับ จับอะไรของมึงอะ ครับเคซ่าตัวนี้เปิดสวยครับ โอ้มาอาคันจี้อาคันจี้นายมาขัดบารมีเราอะ ดิเจาะดิเจาะ เปิดโมงไปแล้วครับโอ้โห มันยังแบบ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เขาจะเปลี่ยนตัวครับ มาผมก็จะเปลี่ยนว่าเอาโรดิโก้ไปเล่นนี่ครับ เอาประตูมาทำไม2ตัวเนี่ย ไปมุลเลอร์ มุซ่าเดียบี้ไปลงไปได้ เผื่อคิซ่ามันเหนื่อยแล้วครับผม แค่นี้แหละ โอ้แต่ว่าถ้าเดียบี้ลงมาเนี่ยมันเปิดหม่งไม่ดีเลยนะผม
Substitution for Barcelona,
ชิบหายแล้วไง
number 11, Mbappe. Coming on the field is number 20, substitution in progress.
ให้โรดิโก้ ยังในทุ่มอยู่ครับ จังหวะนี้โอดิกัด โอ้โห ไม่น่าเปิดปุ่ม ไม่น่าเปิดหลอดเขียวเลยวะ หลอดม่วงหลอดเขียวเฮียอะไรล่ะ ไปแล้วครับคิเมต เอา เมสซี่ โอ้ย ตายตาย วิ่งขวางทางกันอีกครับผม ตายตายทีมกู จะสู้ใครได้นี่ทีมกูนี่ ไปครับ เดี๋ยวผมโอ้รถเป็นโรดิโก้ผมแทงนะแต่ดร็อกบาร์มันอะไรวะมันวิ่งช้านะผม เป็นโรดิโก้ผมแทงนะมันจวดนะผมโรดิโก้ ครับแอสซิสต์หนึ่งครับดร็อกบาร์จังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับ ใจเย็นครับโรดิโก้ ไปครับโมงดร็อกบาร์โอ้โหแฮตทริกครับ จังหวะนี้ครับผมแฮตทริกไปแล้วดร็อกบาร์ จากจังหวะการเปิดโหม่งของเตลเฮอร์นันเดสครับผม โอ้โหเหลือจะเชื่อครับแฮตทริกไปแล้วครับ เป็นนักเตะคนแรกในสโมสร นะครับผม จักคนไหนบุ กูพูดไปงั้นแล้วผมจำไม่ได้นะมันเคยมีคนแฮตทริกมาก่อนนะที่เรามาเล่นนะผม จำไม่ได้กันนะแม่งเป็นร้อยคลิปเลยใครจะไปจำได้ปะ ลืมแล้วผมแม่งมันปีละ มาอังกาลาเมสซี่ เอดอน มอเสสไคเซโด ไปครับ ขวาดีบี้ เดียบี้นี่วัดได้หมดครับผมสปีดโอ้โหเฮ้ยฮาแบตแม่งแรงว่ะ โอ้โห อาคันจี้ ทดสองครับผม ทดสองยังพอมีแรงอยู่ นี่ไง ไปแล้วครับโอ้โห ไม่ทันนะผม คลิปนี้ก็ 3-0 นะครับจากผลงานของดิดิเย่ ดร็อกบาร์นะผม สวยงามมากครับ